วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแต่ใจ จากไผทางใดสิเอา อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง หรูสุดแค่ข้าวกะเพรา
โหล น่าจะได้ยินอยู่ ไมค์นี้ก็ปิดเลย เดสก์ท็อปก็ได้ยินนิดนึง ปิดเดสก์ท็อปไปก็ได้ เปิดอุปกรณ์นี่ ก็ผมไม่ได้สตรีมนานแล้ววะ เสียงแม่งแตกว่ะ เสียงยูเครนไม่รู้ดังหรือเปล่านะ มันลื่นหมูว่ะ โฟ มีปัญหารุนแรงที่ต้องแก้ไข เย้ย ค้างหมดเลย